บทที่ 60 จริงๆแล้วหลายวันมานี้เมิงเฉียวเอ๋อดูมีชีวิตชีวามากกว่าแต่ก่อนแต่ก็ค้ำกว่าแต่ก่อนมากเช่นกันเสี่ยวซึงฮวายื่นมือไปลูบใบหน้านางเบาๆด้วยความรักและความสงสาร ร้องไห้ทำไม อยู่แล้วเป็นอย่างไรไม่อยู่แล้วเป็นอย่างไรต่อให้เฝ้าอยู่ข้างกายแม่ทุกวันเราจะทรมานแทนแม่ดื่มยาแทนได้หรือ เร็วรีบกลับค่ายไปตั้งใจฝึกฝนวันหน้าจะได้เป็นโหเย่หญิงเหมือนอย่างจิ้นเจียงโหแม่เห็นแล้วคงดีใจนัก เมิงเฉียวเอ๋อคิดดูแล้วก็รู้สึกว่าแม่สามีพูดมีเหตุมีผลนางจึงหยุดร้องไห้นางจากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์อย่างที่สุดแต่ก่อนไปนางยังไปหาเพ่ยเหิงกับเซี่ยวเหมยเพื่อกำชับพวกนางให้ดูแลท่านแม่แทนแม้ตอนนี้เพ่ยเหิงกับเซี่ยวเหมยต้องเรียนหนังสือและฝึกดีดพิณแต่พอเลิกเรียนพวกนางก็มักจะรีบไปที่เรือนฟูอินเสมอดังนั้นจึงพยักหน้ารับคำอย่างเต็มอกเต็มใจจริงๆก็ไม่มีอะไรแค่พอเพ่ยเหิงกับเซี่ยวเหมยเห็นพี่สะใภ้หันกายจากไปนึกถึงตอนนี้มารดาก็กำลังป่วยอยู่พวกนางก็หันมามองหน้ากันด้วยความโศกเศร้าปกติที่บ้านนี้มีผู้หญิง4คนพวกนางมักจะหัวเราะด้วยกันพูดคุยด้วยกันเย็บผ้าด้วยกันไม่เคยรู้สึกว่าขาดใครไปไม่ได้ตอนนี้ถึงได้รู้ว่าแม้เซี่ยวเหมยกับเพ่ยเหิงจะสนิทกันมากกว่าท่านแม่จะถูกคอกับเมิ่งเฉียวเอ๋อมากกว่าพวกนางก็เป็นครอบครัวเดียวกันไม่ว่าขาดใครไปก็ต้องใจคอไม่ดีทั้งนั้นยิ่งตอนนี้ท่านแม่ล้มป่วยก็ยิ่งรู้สึกหวาดหวั่นเพ่ยเหิงร้องไห้พังกอดเซี่ยวเหมยแน่น ซอรองท่านแม่ของข้าคงไม่เป็นอะไรใช่ไหม หลายปีมานี้ไม่รู้ว่าท่านแม่ต้องลำบาก เพ่ยเหิงกล่าวเสียงสะอื้นลำบากสักแค่ไหนยากนักกว่าจะได้พบท่านพ่อแต่เพิ่งสบายได้ไม่กี่วันกลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเซียวเหมยเห็นน้องสามีร้องไห้ก็อยากร้องไห้ตามแต่นางเป็นพี่สะใภ้สมควรต้องปลอบใจน้องสามีดังนั้นนางจึงพยายามฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่เป็นไรหรอกท่านพ่อเชิญหมอหลวงมาตั้งหลายท่านยาดีๆก็มีตั้งมากมายต้องไม่เป็นอะไรแน่ๆท่านแม่มีบุญวาสนาช้าเร็วก็ต้องผ่านไปให้ได้ ยามนี้เพ่ยเหิงได้แต่คิดเช่นนั้น ตอนนี้ข้าหวังเพียงว่าท่านแม่จะหายดีหากท่านแม่หายดีจะให้ข้าทำอะไรข้าก็เต็มใจทั้งนั้นข้าจะไม่ดื้อไม่ทำให้ท่านแม่ต้องเป็นห่วงอีกแล้ว หลายวันมานี้เพ่ยเหิงเป็นห่วงมารดามากพอมีเวลาว่างก็มักจะไปเยี่ยมเสมอวันนี้นางไปที่เดินฟูอินเพิ่งเดินไปถึงระเบียงทางเดินด้านนอกก็เห็นเหล่ามามาและสาวใช้ยืนรอรับคำสั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อหันมาเห็นนางก็รีบส่งสัญญาณบอกไม่ให้นางส่งเสียงพางชี้เข้าไปในห้องเพ่ยเหิงรู้ทันทีว่าบิดาเฝ้าอยู่ด้านใน หลายวันมานี้ท่านแม่ไม่สบายท่านพ่อก็เอาแต่เฝ้าอยู่ข้างๆไม่แม้แต่จะไปเข้าร่วมประชุมเช้าบางครั้งก็ถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนไปครึ่งค่อนคืนนางถอนใจออกมาเบาๆพังผลักประตูเข้าไปแต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักอยู่ตรงนั้นยามนี้เข้าสู่เดือนเก้าอากาศเริ่มเย็นขึ้นแล้วท่านแม่สุขภาพไม่ดีก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ในห้องอุ่นนางมองเข้าไปเห็นท่านพ่อซบหน้าอยู่ตรงข้างเตียงดูท่าคงหลับไปแล้วเนื่องจากมุมที่นางยืนอยู่จะเห็นได้ชัดว่าตรงขมับของท่านพ่อเริ่มมีผมขาวแตกต่างจากท่าทางทรงอำนาจน่าเกรงขามยามปกติอย่างสิ้นเชิงท่านพ่อนั่งอยู่บนม้านั่งข้างเตียงร่างสูงใหญ่ขดตัวซบหลับอยู่ตรงนั้นเพยเหิงเห็นแล้วก็อดปวดใจไม่ได้ที่ผ่านมานางกลัวท่านพ่ออยู่บ้างแต่ตอนนี้กลับรู้สึกปวดใจเหลือเกินนางรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านแม่ทำให้ท่านพ่อเสียใจมากจนนอนไม่หลับนางยังได้ยินพวกบ่าวรับใช้พูดกันว่าหลายวันมานี้ท่านพ่อป้อนยาให้ท่านแม่ด้วยตนเองท่านแม่ดื่มไม่ลงท่านพ่อก็จะดื่มเป็นเพื่อนยังมีอาหารท่านแม่กินได้แค่ไหนท่านพ่อก็กินได้แค่นั้นหากท่านแม่หิวท่านพ่อก็ร่วมหิวเป็นเพื่อนเพยเหิงสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามบังคับน้ำตาที่ให้ไหลย้อนกลับลงคอนางเดินไปที่ราวแขวนเสื้อด้านข้างหยิบเสื้อคลุมของบิดาตัวหนึ่งลงมาและเดินไปคลุมบนร่างของเขาเบาๆคิดไม่ถึงเลยว่านางเพิ่งคลุมลงไปบิดาก็รู้สึกตัวนางชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ท่านพ่อตื่นแล้วหรือเจ้าคะเสี่ยวจันถิงคิดไม่ถึงว่าตนเองจะเผลอหลับเขาขมวดคิ้วพลางหันไปมองเซียวซึงฮวาที่นอนหลับอยู่บนเตียงเห็นนางกำลังหลับสนิทถึงได้หันไปมองบุตรสาว เจ้ามาเมื่อไรกัน เพิ่งมาเจ้าค่ะ เห็นท่านพ่อหลับอยู่ก็เลยไม่กล้ารบกวน กินอาหารกลางวันหรือยังเสี่ยวจันถิงถาม จริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาไม่เคยพูดคุยเรื่องสัพเพเหระเช่นนี้กับบุตรสาวมาก่อนเขาไม่ใช่คนที่ชอบพูดเรื่องทำนองนี้แต่หลายวันมานี้บุตรสาวมาช่วยปฏิบัติมารดาทุกวันพวกเขาจึงคุ้นเคยกันมากขึ้น กินแล้วเจ้าค่ะแล้วท่านแม่หลับไปเมื่อไหร่เจ้าคะ เพยเหิงเห็นบิดามีสีหน้าเหนื่อยล้าเส้นผมยุ่งเหยิงเหมือนไม่ได้หวีซ้ำยังมีหนวดเคราเกี่ยวคลึ้มดูท่าไม่ได้ดูแลตนเองมาหลายวันแม้กระทั่งดวงตาก็แดงก่ำจนน่าตกใจ พ่อดื่มยา กินอาหารกลางวันเป็นเพื่อนท่านแม่ของเจ้าแล้วก็เฝ้านางจนหลับไป จริงๆแล้วกว่าเซียวซึงฮวาจะดื่มยาได้ก็ต้องวุ่นวายอยู่นานซ้ำยังเกือบอาเจียนออกมาอาหารก็แทบจะกลืนไม่ลงเดิมคนที่ตั้งครรภ์ก็เลือกกินและอาเจียนมากก็แพ้ท้องอยู่แล้วพอล้มป่วยแล้วก็ต้องฝืนกินยาแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยทีเดียว ท่านพ่อเพยเหิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็อดพูดไม่ได้ ท่านพ่อก็ต้องระวังสุขภาพของตนเองด้วยนะเจ้าคะอาการป่วยของท่านแม่ก็ต้องรักษาแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่จะดีขึ้นในวันสองวันท่านต้องวางแผนระยะยาวอย่าให้กลายเป็นว่าพอท่านแม่หายท่านพ่อก็ล้มป่วยไปอีกคนจะว่าไปแล้วก็ยังมีข้ากับซอรองพวกเราเองก็จะมาช่วยดูแลท่านแม่แทนได้ เสี่ยวจันถิงได้ยินเช่นนี้ก็อดหันไปมองบุตรสาวไม่ได้ปีนี้บุตรสาวของเขาอายุ15นางดูเหมือนเซียวซึงฮวาสมัยเป็นเด็กสาวมากนางยืนอยู่ตรงหน้าเขาอย่างสงบเสงี่ยมดวงตาทั้งคู่ฉายแววปวดใจในความปวดใจนั้นยังมีความเคารพยำเกรงแฝงอยู่จู่ๆเขาก็นึกถึงคำพูดที่เคยพูดกับเซียวซึงฮวาตอนนั้นเขาพูดว่าหากมีบุตรสาวเขาจะรักนางมากๆจะเป็นม้าให้นางขี่จะทำให้นางไม่มีวันรู้จักความทุกข์ไปตลอดชีวิตจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้บุตรสาวมองเขาด้วยสายตายำเกรงราวกับว่าพูดอะไรก็ต้องคิดทบทวนให้รอบคอบสักหลายรอบเสี่ยวจันถิงยิ้มขึ้นอยู่ในใจจากนั้นก็ยกมือขึ้นตบบ่าบุตรสาวเบาๆที่เพยเหิงพูดพ่อรู้แล้วแรงตบบนบ่าทำให้เพยเหิงตกใจอยู่บ้างท่านพ่อแรงเยอะแม้จะตบเบาๆนางก็รู้สึกสะเทือนไปถึงเครื่องในแต่ในใจกลับรู้สึกดีนางก้มหน้าลงเม้มปากก่อนจะเอ่ยว่า ท่านพ่อ ข้า จู่ๆนางก็รู้สึกร้อนวูบอยู่ในอกนางคิดมาหลายวันนี้ท่านแม่ต้องลำบากมากจริงๆท่านพ่อก็ลำบากไม่น้อยเช่นกันบิดามารดาลำบากเช่นนี้นางควรจะกตัญญูต่อพวกเขาอย่างไรพอคิดเช่นนี้ปากก็พูดโพล่งออกมาว่า ท่านพ่อเรื่องของฮั่วซื่อหมิงข้ามีความคิดของตนเองก็จริงแต่ก็ต้องรับฟังความเห็นของท่านกับท่านแม่ด้วย คำพูดของอาซ้อในวันนี้ทำให้นางเศร้าใจไม่น้อยนางจึงพยายามคิดว่าตนเองจะทำอะไรเพื่อท่านแม่ได้บ้างคนเป็นลูกไม่ควรเชื่อฟังบิดามารดาหรอกหรือเสี่ยวจันถิงได้ยินเช่นนี้ก็ย่อมเข้าใจความหมายของบุตรสาวเขาเงยหน้าขึ้นมองนาง เพยเหิงเรื่องการแต่งงานของเจ้า พ่อกับท่านแม่ของเจ้าปรึกษากันแล้วไม่ว่าอย่างไรก็สมควรเลือกคนที่เจ้าชอบหากเจ้ายืนกรานจะเลือกฮั่วซื่อหมิงท่านพ่อกับท่านแม่ของเจ้า ก็เห็นว่าเขาพอใช้ได้พวกเราย่อมตามใจเจ้าพอได้ข่าวมาอีกว่า2-3 วันพวกเขาก็จะมาถึงแล้วถึงตอนนั้นพวกเราค่อยว่ากันอีกที เจ้าค่ะเพยเหิงก้มหน้าต่ำทางเม้มปากแน่นไม่พูดอะไรอีกระหว่างที่พูดคุยกันเซียวซึงฮวาก็เริ่มขมวดคิ้วก่อนจะลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากเพยเหิงกับเซียวจันถิงรีบขยับเข้าไปใกล้ ท่านแม่ตื่นแล้วหรือเจ้าคะ ซึงฮวารู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เซียวซึงฮวาเพิ่งตื่นสมองยังมึนงงอยู่บ้าง ได้ยินเสียงของสามีกับบุตรสาวอยู่ข้างๆก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ ทำไมเพ่ยเหิงไม่ไปเรียนหนังสือทำไม2-3 วันมานี้ท่านไม่ไปร่วมประชุมเช้าเสี่ยวจันถิงนั่งลงตรงข้างเตียงก่อนจะหยิบหมอนใบหนึ่งมาวางซ้อนหลังพลางประคองนางให้ลุกขึ้น วันนี้ไม่มีธุระเร่งด่วนอะไร ไม่ต้องประชุมเช้า เขาพูดโกหกได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่สนใจเสียงทอดถอนใจของฮ่องเต้กับเหล่าแม่ทัพใต้บังคับบัญชากันสักนิด จริงๆแล้วเมื่อวานเจิ้งหยางโหเพิ่งมาหาเขา บอกว่าไม่นานนี้ถูเยี่ยนอ๋องของเป้ยตีล้มป่วยและได้เสียชีวิตลง บุตรชายคนที่สองตาเขินหานขึ้นสืบทอดตำแหน่งอ๋องแทน ตาเขินหานชื่นชอบการทำสงครามตั้งแต่เด็กสำยังมีใจทะเยอทะยาน เกรงว่าจะยกทัพมารุกรานชายแดนทางเหนืออีก ตอนนั้นเขาเพียงแต่เหลือบตามองเจิ้งหยางโห แล้วตีสีหน้าเรียบเฉย พลางเอ่ยถามว่า แล้ว เจิ้งหยางโหได้ยินเช่นนี้ ก็ถึงกับตกตะลึงจนตาค้าง ท่านหมายความว่าอย่างไร ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลุกลานไม่ใช่หรือ ท่าน เจิ้งหยางโหนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะเหลือบตามองร่างที่กำลังอ่อนล้า อย่างเห็นได้ชัดของอีกฝ่าย ทันใดนั้นเขาก็ถอนใจออกมา ช่างเถิด ท่านเป็นห่วงเรื่องของอาซอก่อนก็ดี เรื่องชายแดนทางเหนือ ข้าจะทูลขอฝ่าบาท ให้ส่งกำลังพลไปเพิ่มเอง ไม่ว่าอย่างไร ก็จะปล่อยให้เกิดเหตุวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ เจิ้งหยางโหกลับไปแล้ว เสี่ยวจันถิงยืนอยู่ตรงระเบียง พลางหลับตาลงคิดถึงเรื่องการเฝ้ารักษาชายแดนทางเหนือ จากนั้นก็ปัดมันทิ้งไป จริงๆแล้วเขาก็นึกเสียใจ ตอนนั้นก็คิดว่าลูกเมียของตนเองตายไปแล้ว เขาเจ็บปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ ก็เลยสาบานว่าจะต้องขับไล่คนเถื่อนชาวเป้ยตีออกไป และนำความสงบสุขกลับคืนมาให้จงได้ ดังนั้นเขาจึงไปจากอำเภอสู้เฉิง ไปไกลจากอำเภอเผิงหยาง และอำเภอไปหวานจือ กลับไปที่ชายแดน เพื่อขับไล่ชาวเปยตี และรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาผิดมาตั้งแต่ตอนนั้น ผิดอย่างมหันต์บางทีตอนแรกเริ่ม เขาอาจจะทำเพื่อซึงฮวา เขาอยากหาเงินให้มากขึ้น เพื่อให้ซึงฮวาได้มีชีวิตที่สุขสบาย แต่เมื่อเขาควบม้ามุ่งหน้าไปทางชายแดน เขากลับลืมไปเสียสนิทว่า ในตอนเริ่มแรกนั้น เขามาจากหมู่บ้านต้าจวนจือ มาเพื่ออะไร เขาถูกความรู้สึกฮึกเหิมเยี่ยงวีรบุรุษครอบงำ เริ่มใฝ่ฝันอยากเป็นวีรบุรุษ ผู้พิชิตไปทั่วแผ่นดิน เขาคิดว่าตนเองสามารถช่วยเหลือราษฎรนับหมื่น สามารถสร้างผลงานด้วยการรบที่เลื่องลือไปตลอดกาล แต่จริงๆแล้วเขากลับไม่สามารถปกป้องได้แม้แต่ลูกเมียของตนเอง ตอนที่เขาสาละวนสร้างวีรกรรมอยู่ในสนามรบ นางกับลูกๆกำลังใช้ชีวิตแบบไหนกัน หากไม่ใช่เพราะเขายืนอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ใต้คนเพียงคนเดียว อยู่เหนือคนนับหมื่นเช่นตอนนี้ แล้วชักนำเพศภัยเช่นนี้มาให้นางได้อย่างไร หากตอนนั้นเขาท้อแท้ แล้วเลิกกลับบ้านเกิด หรือตามหาในบริเวณรอบๆ อย่างน้อยก็น่าจะได้ข่าวของนางบ้าง พวกเขาคงไม่ต้องพลัดพรากจากกันนานถึง15 ปี เสี่ยวจันถิงจมอยู่กับความคิดของตนเอง ภรรยาของเขาตั้งครรภ์ลูกของเขา แต่กลับถูกวางยาพิษเพราะเขา จะเป็นหรือตายก็ไม่รู้ชะตากรรม สำหรับเขาแล้วตอนนี้ จึงไม่มีเรื่องใดบนโลกนี้ ที่สำคัญไปยิ่งกว่านางอีกแล้ว เขาจะเฝ้าปกปักนางอยู่ข้างๆ ไม่ห่างไปไหนแม้แต่ก้าวเดียว ดังนั้นเสี่ยวจันถิงจึงสามารถพูดจาโกหกภรรยาได้โดยสีหน้าไม่เปลี่ยนสี ราชสำนักไม่มีเรื่องอะไร ข้าก็เลยขอลาหยุดมาเป็นเพื่อนเจ้า ท่านแม่ ข้าฝึกคัดตัวอักษรของวันนี้เสร็จแล้ว พินก็ฝึกแล้ว อาจารย์ชมว่าข้าทำได้ดี ข้าก็เลยหาเวลาว่างมาเยี่ยมท่าน เพยเหิงที่อยู่ข้างๆ รีบเอ่ยขึ้นบ้าง เซียวซึงฮวาฟังแล้วก็ค่อยวางใจ พวกนางพูดคุยกันไปเรื่อยๆ พอพูดขึ้นว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เซียวซึงฮวาก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ พูดถึงฤดูใบไม้ร่วง แม่ก็นึกขึ้นมาได้ ตอนที่แม่ตั้งครรภ์อยู่ต้าน ผลเติ้งหลงบนภูเขาสุกพอดี เปลือกของมันเป็นสีแดง เนื้อด้านในเป็นสีเหลือง ดูน่ากินมาก ตอนนั้นที่บ้านไม่มีอะไรดีๆให้กิน แม่ก็เลยชอบกินมันมาก ท่านพ่อของเจ้า ปีนขึ้นไปเก็บมาให้แม่ทั้งตะกร้า แม่ก็กอดตะกร้ากินได้กินดี ถ้าเจ้าอยากกิน ข้าก็จะไปหามาให้ ในเมืองเอี้ยนจริง ก็มีผลเติ้งหลงเหมือนกัน เสี่ยวจันถิงรีบเอ่ย แบบนั้นก็ดีสิ หลายวันมานี้เสี่ยวซึงฮวาทั้งดื่มยาทั้งแพ้ท้องทำให้ไม่รู้สึกอยากอาหารสักนิด ยากนักกว่ารู้สึกจะอยากกินอาหารชนิดหนึ่งขึ้นมาได้ แม้แต่ตัวนางเองก็อดคาดหวังไม่ได้ เสี่ยวจันถิงเห็นนางอยากกิน จึงรีบสั่งให้คนไปหามาให้ แต่กลับพบว่าผลเติ้งหลงที่หามาได้ในเมืองเอี้ยนจริงนั้น กลับไม่เหมือนกับผลเติ้งหลงที่อยู่หมู่บ้านต้าจวนจือ ผลเล็กมากไม่ว่า รสชาติก็ต่างกันร้อยโยชน์พันโยชน์ เสี่ยวจันถิงไม่พอใจ เขาสั่งพ่อบ้านใหญ่ว่า สั่งให้คนไปหาอีก พ่อบ้านใหญ่เองก็กลุ้มใจ โอ้เย่ข้าสั่งให้คนไปหาบนภูเขาใกล้ๆเมืองเอี้ยนจริง ชนทั่วแล้วขอรับ แถบนี้มีแต่ผลเติ้งหลงแบบนี้ ไม่มีผลเติ้งหลง แบบที่ฮูหยินบอกขอรับ ว่ากันว่าส้มปลูกที่ไหวหนาน เรียกจี ปลูกที่ไหวเป่ย เรียกจือ ต่อให้เป็นผลเติ้งหลงแบบเดียวกัน ปลูกในเมืองเอี้ยนจริง จะมีรสชาติแบบเดียวกันกับที่ปลูกที่บ้านเกิดของโหเย่หรือ ส่งคนไป เสี่ยวจันถิงขมวดคิ้ว กล่าวเสียงหนัก ให้คนขี่ม้าเร็วไป ใช้ม้าเร็ว800 ลี้ ไปที่เขาคุยจี้ นี่มัน พ่อบ้านใหญ่เบิกตากว้าง ปกติม้าเร็ว800 ลี้ จะใช้สำหรับส่งสารสำคัญทางราชการเท่านั้น แต่ตอนนี้โหเย่กลับใช้ม้าเร็ว800 ลี้ ไปเก็บผลเติ้งหลง ไปเอาตาประทับของข้ามา เร็วเข้า เสี่ยวจันถิงกล่าวเสียงเคร่งเครียด ขอรับขอรับ พ่อบานใหญ่ไม่กล้าลังเลอีก เขารีบวิ่งออกไปสั่งการทันที ทันทีที่คำสั่งของเจิ้นกอโห ถูกส่งออกไปก็มีม้าเร็ว ถูกส่งออกไปจากจุดพักม้าทันที ไม่นานนักบนถนนนอกเมืองเอี้ยนจริง ก็เต็มไปด้วยฝุ่นฟุ้งตลบ ม้าพ่วงผีวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาเดียว หนึ่งม้าหนึ่งคนก็หายลับไป เหลือทิ้งไว้เพียงฝุ่นสีน้ำตาลคละคลุ้ง ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาอดเห็นเข้า ก็คาดเดาไปต่างๆนานา ใจคิดว่าไม่รู้ว่าทางการมีเรื่องสำคัญอะไร ถึงได้เร่งร้อนเช่นนี้ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า ผลเติ้งหลง ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกบางๆ ราวกับปีกจักจั่นบนเขาคุยจี้กำลังกวัดแกว่งไปมาตามสายลม ชาวนาซึ่งอาศัยอยู่บริเวณเชิงเขาคุยที่กระหายน้ำขึ้นมาเมื่อไรก็มักจะเด็ดเอาผลเติ้งหลงมาปอกเปลือกแล้วกินเนื้อสีเหลืองด้านในทันทีน้ำจากผลเติ้งหลงซึ่งจะว่าเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวหวานก็ไม่หวานไม่มีราคาเรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีอยู่ดาษดื่นพวกเขาย่อมคิดไม่ถึงว่าม้าเร็ว800ลี้ซึ่งถูกควบคุมอย่างเข้มงวดที่สุดจะเร่งเดินทางมาจากเมืองเอี้ยนจริงเพื่อผลไม้ผลเล็กๆที่ไม่มีค่าสักนิดในมือของพวกเขา ถึงยามพลบค่ำก็ได้เวลาอาหารเย็นแต่เซียวซึงฮวากลับไม่รู้สึกอยากกินอาหารสักนิดนางมองอาหารที่วางอยู่เต็มโต๊ะมีทั้งขาหมูที่นางเคยชอบมากที่สุดผัดหน่อไม้สามสหายผัดนกกระทาและยังมีน้ำแกงกุ้งรสชาติกลมกล่อมน้ำแกงเต้าหู้รวมทั้งโจ๊กผักกับหมูสับเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆพ่อครัวที่เสี่ยวจันถิงเชิญมาปรุงอาหารนั้นมีฝีมือเก่งมากมาทั้งหลายก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มที่อาหารที่เลือกมาจึงเป็นอาหารโปรดของนางทั้งสิ้นเพียงแต่ตอนนี้นางมองแล้วกลับรู้สึกคลื่นไส้กลิ่นที่เคยชอบก็ไม่หอมอีกต่อไปกลับเหม็นอย่างไร้เหตุผล ท่านบอกว่าให้คนไปหาผลเติ้งหลง ทำไมถึงยังไม่เห็นอีกนางวางตะเกียบลงพลางหันไปพูดกับเสี่ยวจันถิงนางแทบจะทนกลิ่นอาหารบนโต๊ะไม่ได้อีกแล้วดังนั้นจึงยิ่งคิดถึงผลเติ้งหลงที่เคยกินสมัยเป็นเด็กสาว ยิ่งคิดก็ยิ่งอยากกินยิ่งไม่มีให้กินก็ยิ่งรู้สึกว่ารสชาติของมันมีค่ายิ่งนักให้คนไปหาแล้วแต่ยังไม่ได้ข่าวกินผลไม้ชนิดอื่นไปก่อนดีหรือไม่ว่าแล้วเสี่ยวจันถิงก็สั่งให้คนยกผลไม้สดมาในจำนวนนั้นมีทั้งผลไม้จากทางใต้และทางเหนือรวมไปถึงบรรณาการที่ในวังพระราชทานมาให้ยามนี้แม้กระทั่งฮ่องเต้ก็ทรงรู้ว่าฮูหยินของเจิ้นโกหัวล้มป่วยกินอาหารไม่ได้พอมีผลไม้สดอะไรพระองค์ก็รีบสั่งให้คนส่งมาทันทีบ่าวรับใช้ยกกล่องเข้ามาหลายใบเสี่ยวซึงฮวามองไปก็พบว่ามีทั้งส้มสีทองที่ถูกส่งออกมาไกลเป็นพันลี้มีอย่างเหมยกับลิ้นจี่ที่เสียง่ายแล้วก็ยังมีอิงเถาสีแดงฉ่ำผลไม้เหล่านี้ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปอย่าว่าแต่กินเลยแม้แต่เห็นก็ไม่เคยเห็นเสียด้วยซ้ำแต่บัดนี้กลับมีคนยกพวกมันมาวางอยู่ตรงหน้านางแล้วหยิบขึ้นมาป้อนให้ถึงปากอย่างระมัดระวัง ซึงฮวาชิมส้มนี่ดูได้ยินมาว่าต้องฝังเอาไว้ในถั่วเขียวถึงจะสามารถขนย้ายจากเจียงซีมาถึงที่นี่ในสภาพที่ยังสดใหม่ได้ แต่เซียวซึงฮวามองส้มสีทองผลนั้นแล้วกลับทำท่าคลื่นไส้ขึ้นมาเสี่ยวจันถิงรีบสั่งให้คนยกส้มสีทองออกไปด้วยความตกใจเขารีบลูบหลังให้นางแล้วเอ่ยปลอบใจอยู่อีกครู่ใหญ่อาการของนางจึงได้ดีขึ้นดวงตาของเสี่ยวซึงฮวาคลอด้วยน้ำตานางซบหน้ากับบ่าของเขาอย่างอ่อนแรงพลางกล่าวด้วยเสียงอู้อี้ ข้าจะกินผลเติ้งหลงพี่เทียนต้านขึ้นเขาไปเก็บมาให้ข้าหน่อย ในเวลานี้เสี่ยวจันถิงยอมไม่กล้าพูดว่าไม่เก็บให้ต่อให้นางต้องการดวงดาวบนท้องฟ้าเขาก็อยากจะเก็บลงมาให้เหมือนกันเสี่ยวจันถิงกอดนางเอาไว้เบาๆพลางลูบหลังให้อย่างช้าๆเด็กดีพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วรอหน่อยเถิด ข้าจะกินเดี๋ยวนี้ จู่ๆนางก็รู้สึกเหมือนจะทนไม่ได้อีกต่อไปท้องของนางว่างเปล่าแต่ความรู้สึกที่มาพร้อมกับความว่างเปล่านั้นไม่ใช่ความหิวแต่เป็นความรู้สึกคลื่นไส้ที่ยากจะบรรยายได้ความรู้สึกคลื่นไส้นั้นติดค้างอยู่ในลำคอและทรวงอกทำให้นางไม่อาจห้ามความรู้สึกที่อยากอาเจียนได้เลยนางกินผลเติ้งหลงครั้งที่นางตั้งครรภ์ตอนอายุยังน้อยเขาเคยเก็บผลเติ้งหลงให้นางตะกร้าหนึ่งยังจำได้ว่าตอนที่เขาเดินผ่านประตูเข้ามาใบหน้าและลำคอถูกแดดเผาจนดำคล้ำเสื้อผ้าเนื้อหยาบบนร่างถูกน้ำเกี่ยวขาดเป็นรูใหญ่เขาเช็ดเหงื่อบนหน้าผากแล้ววางตะกร้าผลเติ้งหลงในลานบ้านจากนั้นก็ไปตักน้ำในบ่อมาล้างผลเติ้งหลงให้นางผลเติ้งหลงนั้นไม่หวานมากแต่พอกัดลงไปกลับมีความชุ่มฉ่ำรสชาติของมันจนถึงตอนนี้นางก็ยังจำได้ไม่ลืมนางจิกนิ้วกับปากของเขาเบาๆพลางคิดถึงเรื่องราวมากมายระหว่างที่ตนเองสมัยยังเป็นเด็กสาวกับบุรุษผู้นี้ ข้าจะกินผลเติ้งหลงท่านต้องไปเก็บมาให้ข้าชาติหน้าถ้าข้ายังมีลูกให้ท่านท่านก็ต้องไปเก็บมาให้ข้าอีก นางกล่าวอย่างวางอำนาจแต่พอไม่มีแรงน้ำเสียงวางอำนาจก็เลยกลายเป็นออดอ้อน ได้ ข้าจะไปเก็บมาให้แต่เจ้าอย่าร้อนใจไปพรุ่งนี้ก็จะได้กินแล้วเสี่ยวจันถิงไม่มีทางเลือกสุดท้ายก็ได้แต่กล่อมนางเช่นนี้ยากนักกว่าจะกล่อมนางให้สงบลงได้เขาค่อยๆหยิบผลไม้ชนิดอื่นๆมาป้อนให้นางทีละนิดสุดท้ายนางก็กินซานจาลงไปได้เล็กน้อยเขาจึงฉวยโอกาสรีบป้อนยาและโจกให้นางอีกนิดหน่อยอาหารมื้อนี้จึงได้สิ้นสุดลงตอนเข้านอนคืนนั้นเขากอดนางเอาไว้แต่ทำอย่างไรก็นอนไม่หลับก่อนหน้านี้เขามัวแต่กล่อมนางตอนนี้ย้อนคิดถึงคำพูดของนาง คิดถึงภาพที่ตนเองเคยเก็บผลเติ้งหลงมาให้นางมากมายรวมถึงคำพูดที่ว่า ชาติหน้าถ้าข้ายังมีลูกให้ท่านท่านก็ต้องไปเก็บมาให้ข้าอีกเขานิ่งงันไปชายหนุ่มนอนไม่หลับพอหลับตาลงเขาก็เห็นภาพสมัยที่ยังเป็นเด็กสาวกำลังกอดผลเติ้งหลงตะกร้านั้นเอาไว้นางกินมันไปพลางหันมาส่งยิ้มให้เขาไปพลางแล้วรอยยิ้มนั้นก็แปรเปลี่ยนไปเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าเหนือค่ายทหารที่นำแสงสว่างมาสู่ชีวิตในสนามรบของเขาตลอด15 ปีที่ผ่านมา ผลเติ้งหลงที่เซียวซึงฮวาเฝ้าคิดถึงอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกถูกส่งมาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้นไม่รู้ว่ามีม้าเร็วในขบวนม้าเร็ว800ลี้ของต้าเจ้าต้องเหน็ดเหนื่อยจนหมดสภาพมากมายสักกี่ตัวในที่สุดผลเติ้งหลงสดใหม่ตะกร้าหนึ่งก็ถูกส่งมาถึงเมืองเอี้ยนจริงส่งมาถึงมือเจิ้นโกโหผู้ยิ่งใหญ่ เสี่ยวจันถิงเปิดตะกร้าออกก็พบว่าผลเติ้งหลงนั้นยังมีน้ำค้างเกาะอยู่สดใหม่ราวกับเพิ่งเก็บมาหมาดๆเขาดีใจมากชายหนุ่มไม่มีเวลาสนใจอะไรอีกแล้วเขารีบหิ้วตะกร้าใบนั้นไปหาเสี่ยวซึงฮวาทันที จริงๆเสี่ยวซึงฮวาตื่นนานแล้วพอเสี่ยวจันถิงตื่นนางก็ตื่น เดี๋ยวนี้นางหลับไม่สนิทนักพอท้องว่างมากจนรู้สึกคลื่นไส้พอได้ยินเสียงเคลื่อนไหวนางก็ฝืนลุกขึ้น ทำอะไรหรือ นางมองตะกร้าที่เสี่ยวจันถิงถืออยู่ เจ้าดูสิว่านี่คืออะไร เสี่ยวจันถิงว่าพลางหยิบผ้าที่คลุมหินแสงจันทร์เอาไว้ออกทำให้แสงสว่างสาดส่องลงบนหัวเตียง ผลตั้งหลง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ